สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว มีน้องถามมาว่า สายหลบนะครับ ทำของยังไง นะ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่น้องถามก็คือ เอาแบบหลบ 100% เลยใช่ไหมคือต้องบอกตรงๆว่าหลบ 100% เนี่ยมันทำไม่ได้นะ นอกจากจะว่าจะใช้ skill หลบเอาใช่ไหมแต่ถ้าว่าจะเอา stat พื้นฐานหลบ 100% เนี่ยบอกเลยว่าทำไม่ได้นะครับแต่ว่าจะทำให้มันหลบมากที่สุดแล้วกัน นะครับ ตอนนี้เนี่ย FS นะครับของแอดเนาะมีค่า Defense Rate ซึ่งเป็นค่าหลบนะอยู่ที่ 4,800 นะครับ ค่าหลบเนี่ยเดี๋ยวอธิบายก่อนค่าหลบจะมี 2 ค่าครับคือ Defense Rate นะเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ Evasion เนาะถ้า Defense Rate ทำงานจะเกิดการติดบล็อกนะครับติดบล็อกก็คือไม่โดน damage นะ ไม่โดน damage นะครับแต่ว่ายังโดน skill debuff ต่างๆอยู่นะ Evasion เนี่ยถ้าทำงานปุ๊บนะครับจะติดมิดเลยนะครับมิดเนี่ยคือไม่โดนอะไรเลยนะครับไม่โดนทั้ง damage และไม่โดนทั้ง debuff ซึ่ง น่าจะมีคนสงสัยอีกแล้วว่าทำไม SF เนี่ยทั้งที่มันไม่ได้เล่นสาย dex เนาะเพราะว่าสาย dex เนี่ยจะมีทั้ง Defense Rate และ Evasion นะครับ แล้วทำไมค่า Defense Rate แม่งสูงจังเลยวะนะมันมาจาก skill Astra Weapon เนาะ มันมาจาก skill Astra Weapon นะครับที่ของ Force Shield เนี่ยมันเป็น Astra Shield แล้วมันเพิ่มเนี่ยDefense Rate 1,300 นะครับซึ่งนี่ขั้น11นะ ถ้าแอดใส่ อาวุธเป็นอาชีเดียมเนี่ยมันก็จะเป็นขั้น12ซึ่งจะเพิ่มมากกว่านี้อีกนะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจถึง status ค่าหลบแล้ว เรามาดูกันว่าถ้าเราจะดันค่าหลบเนี่ย เราจะดันยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวแอดขอไปที่ Buddy Eye นะ คือถ้าส่วนใหญ่ที่คุณจะเล่นค่าคุณจะเล่นสายหลบเนี่ยมันจะเป็น หลักๆเลยจะเป็น Blader ใช่ไหม Blader หรือว่าจะเป็น FB นะครับ จะเล่นสายหลบต้องดัน2ค่านี้ก็คือ Defense Rate แล้วก็ Evasion เนาะซึ่งหาได้ง่ายๆเลยจากชุดนะครับ มันหาได้ง่ายๆจากชุดเห็นไหมมันจะมีชุดนะครับบวก Defense Rate เห็นไหมคือไม่ว่าจะเป็นชุดหัวเนี่ย เท้าแล้วก็ มือเนี่ยมันจะมีค่า Defense Rate แล้วก็ที่มอเตอร์ไซค์ก็มีครับ เนี่ย ที่มอเตอร์ไซค์ก็มีค่า Defense Rate มาให้เนาะซึ่งเพราะฉะนั้นคือค่า Defense Rate อาจจะหาง่ายกว่า Evasion นะแต่ว่า ถ้าคุณอยากจะเพิ่ม Evasion ด้วยมันจะมีอยู่ที่ต่างหูครับมันจะเป็นต่างหูEarring of Guard นะครับ ต้องบอกเลยว่าการเล่นสายหลบเนี่ยมัน งบมันไม่ได้สูงเนาะ Earring of Guard บวก9เนี่ยที่เป็นหู top ของสายหลบเนี่ยราคาข้างหนึ่งอยู่แค่ 30M เท่านั้นนะครับซึ่งมันเพิ่ม Evasion เนี่ย600นะครับ Defense Rate 50ตรงนี้ Defense Rate เราไม่ต้องไปใส่ใจมันก็ได้เพราะว่า Defense Rate เราหาได้จากค่าอย่างอื่นถูกไหมอย่างพวกชุดพวกอะไรนะครับ ตรงนี้มาได้ค่า Evasion 600 ซึ่งต่างหูใส่ได้2ข้างก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ 1,200 แต่ว่าการที่คุณถือ เป็นหูกาดแสดงว่าคุณจะเสียอะไรไป แสดงว่าคุณจะถือหูแวมไม่ได้ใช่ไหมพอคุณถือหูแวมไม่ได้คุณจะเสีย Max HP Steal Per Hit นะครับซึ่งเป็นค่าดูดเลือดไป เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณคิดที่จะถือหูกาดเนี่ย แอดต้องบอกตรงๆว่าคุณจะเป็นจะต้องทำ Chaos Upgrade นะ เพื่อให้ได้ stack คืนมานะครับ เพื่อให้ได้ stack ดูดเลือดคืนมา แล้ว มันจะต้องเป็น Chaos Upgrade ขั้นไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันดีกว่านะ อันนี้เรามาส่องกันที่ Chaos Upgrade ขั้น 9 นะครับ มันได้ Max HP Steal Per Hit เนี่ยมาแค่ 6 นะครับ มาแค่ 6 นะ ซึ่งหูแวม7เนี่ยมันบวกถึง 45 นะครับ คุณจะเห็นว่า มันหายไปเยอะเนาะ แต่ว่า มันก็ยังมีวิธีแก้อยู่ตรงที่คุณสามารถเรียน rune Max HP Steal Per Hit ได้นะครับ rune Max HP Steal Per Hit เนี่ย เดี๋ยวดูให้นะครับว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟทีนะครับ อยู่ในเซิร์ฟทีนะ rune Max HP Steal Per Hit มีอยู่ก็คือHP Absorb Limit Up นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 109M ตอนนี้อยู่ที่ 109M นะครับ อัพตัน มันจะได้มา 15 นะ มันจะได้มา 15 นะครับ ซึ่งมันตันเลเวล15 นั่นแหละนะ มันได้มา 15 เนี่ย มันก็เท่ากับว่าเราขาดไปเยอะ คือเอาง่ายๆนะครับ ถ้าตรงนี้เรามี HP Absorb อยู่ที่ 3%นะครับ ค่าดูดเลือดที่ดีเนาะ ประมาณพื้นฐานอ่ะ มันจะอยู่ประมาณสัก 120 ครับ เกิน100ขึ้นมาก็โอเคแล้วนะครับ เกิน100ขึ้นมาก็โอเคแล้ว สมมุติว่าคุณเป็น blader ใช่ไหม เกิน100ขึ้นมาก็โอเคแล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณแลกมากับค่า evasion ที่เพิ่มขึ้นด้วย เพราะนั้นคือมันก็หลบ อลังการอยู่นะครับ คือถ้าจะ full หลบจริงๆเนี่ย เราต้องมีเงินทำ Chaos Upgrade อย่างที่แอดว่านะ แล้วก็ทำ rune Max HP Steal Per Hit มาแทนด้วยนะครับ แล้วก็ของชิ้นไหนที่เพิ่มหลบอีกนอกจากหูกาดแล้วนะครับ นอกจากหูกาดสองข้างแล้วนะ มันก็จะมี พวกนี้เพิ่มไหมวะ มันก็จะมีพวก Carnelian ครับ พวกคาไอแม้พวก Carnelian ก็จะมี defense rate นะ พวก talisman เนี่ย talisman เนี่ยก็จะได้พวก HP Steal Per Hit มาด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีค่าหลบมาให้นะ ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าการที่จะหาค่าหลบเนี่ยมันเพิ่มได้จากการตีบวกด้วยเนาะ ซึ่งถ้าคุณดูนะครับ อันนี้จะเป็นชุด Craftsman บวก7นะ มาได้ Defense Rate มา 185 ซึ่งอันนี้บวก5นะครับ ได้มา 165 นะ เห็นไหมว่ามันต่างกัน 20 นะครับ และ จะ full หลบ มันยังมี rune หลบนะครับ rune defense rate นะ rune defense rate เนี่ยบอกเลยว่ามันหาง่ายมากนะครับ เพราะว่ามันน่าจะได้มาตั้งแต่แรกๆเลยแหละ แล้วก็มันถูกมากด้วยนะครับ อันหนึ่งก็20,000ใช่ไหม ซึ่ง มันบวก defense rate เนี่ย ตอนนี้ของแอดยังอัพไม่ตันนะครับ ต้องบอกว่ายังอัพไม่ตันนะ ขั้น 18 เนี่ยบวกมา 270 นะครับ บวกมา 270 นะ ถ้า ไม่รู้ว่าจะตันขั้น 20 หรือเปล่านะ ก็บวกประมาณที่ 300 นะครับ นี่คือ defense rate นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มีแค่ rune defense rate ครับที่เป็นค่าหลบเนาะ ซึ่งนั่นแหละ ถ้าคุณจะทำหลบจริงๆอ่ะ แอดแนะนำว่าคุณจะต้องมี defense rate ที่ประมาณ 5,000 นะครับ 5,000 ขึ้นไปติดดีมากนะ ต้องบอกว่านี่ขนาด 4,800 นะครับ นี่ขนาด 4,800 นะ ยังติดดีโคตรๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าบล็อกเก่งสุดๆนะครับ Evasion เนี่ย แอดแนะนำไว้ที่ 3,000 นะ แนะนำไว้ที่ 3,000 ซึ่ง ถ้ามันเป็น Blader นะ ถ้ามันเป็น Blader คือมันมี skill ช่วย เรื่อง Defense Rate แล้วก็ Evasion เยอะมาก ยังไงมันก็เกินนะครับ ยังไงยังไงมันก็เกินแต่พื้นฐานนะครับ พื้นฐานเนาะ Defense Rate ไว้ที่ 5,000 นะครับ EVA เนี่ยไว้ที่ 3,000 นะ คืออย่างอื่นมันง่ายแล้ว เพราะฉะนั้นคือง่ายๆนะครับ สรุปอีกที ถ้าคุณจะทำค่าหลบเนาะ คุณทำได้ที่การเปลี่ยนหูแวมนะครับ ไปเป็นหูกาดนะครับ ไปเป็นหูหลบ 2 ข้าง แล้วทำ Chaos Upgrade เอาเพื่อเอาค่าดูดเลือดคืนมานะครับ แล้วก็ ตีบวกชุดเพิ่มนะครับ ให้ชุดมันบวกสูงๆ defense rate มันจะสูงตามนะครับ ตีบวกชุดหัวมือเท้าเนี่ยเพิ่มได้เลยนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ยิ่งบวกสูงเท่าไหร่มันก็ยิ่ง มี defense rate เพิ่มขึ้นมากนะครับ นะแล้วก็ Carnelian ครับ Carnelian มีค่า defense rate นะยิ่งบวกสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากนะครับ โอเคนะครับ การทำสายหลบเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมที่ rune นะครับนะ อย่าลืมอัพ rune defense rate กันด้วยนะครับสำหรับสายหลบ โอเค ถ้า ใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ย ก็ทักแชทมาถามได้นะครับ ในเพจเนาะ หรือว่าจะไปโพสต์ถามในกลุ่มก็ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน